ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทับกล้วยตากกันนะคะ กล้วยหลังจากที่เราไปตากแดดมาแล้ว3แดดนะคะ เราก็จะกลับมาทับนะคะ ทับเพื่อให้แบนนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการทับเลยค่ะ วิธีการทับนะคะ เราก็เอากล้วยมานะคะ เวลาเราเลือกกล้วยเนี่ย สันโค้งเนี่ยนะคะ เวลาทับเนี่ยนะ สันโค้งเอาออกนอกตัวเรานะคะ แล้วก็มาวางบนใบตองนี้นะคะ จากนั้นก็เอาใบตองปิดค่ะ แล้วก็เอาไม้เนี่ยนะคะ เครื่องทับของเรานะคะ กดลงไปค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เอาออกมา กล้วยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็ตกแต่งให้มันที่มันดำๆเนี่ยเราไม่ต้องการเราก็ตกแต่งเอากรรไกรคลิปสักนิดหนึ่ง กล้วยเราก็จะสวยนะคะ แล้วเราก็จัดวางค่ะ เราก็ทำลูกต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาโค้งออกนอกตัวเพื่อที่ไส้กล้วยจะได้ไม่แตกนะคะ โค้งออกนอกตัวนะคะ เอาทับมาค่ะ เอาเครื่องทับทับเลยค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ตกแต่งค่ะ ดำๆนี้ไม่เอาค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ดูใหม่นะคะ เอาโค้งออกจากตัวนะคะ ทับค่ะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เอาดำๆออก ลูกต่อไปนะคะ เอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกค่ะ ดูลูกต่อไปนะคะ ดูโค้งค่ะ ส่วนโค้งออกนอกลำตัวนะคะ พับเข้ามาค่ะ กดค่ะ ตัดค่ะ ตัดออก เวลากล้วยเนี่ย เวลาตากเนี่ย วันแรกๆก็อาจจะไม่ค่อยแดงนะคะ พอเวลาตากไปแดด2ก็เริ่มแดง แดด3ก็เริ่มแดงขึ้นค่ะ นะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราทับไปแล้วเนี่ยนะ เวลาเอาไปตากอีก1แดดเนี่ย กล้วยก็จะแดงขึ้นค่ะ ทำให้สีน่ารับประทานค่ะ ตัดออกนะคะ ข้างนี้มันไม่ดำเราก็ไม่ต้องตัดค่ะ ตัดแต่ชี้ๆดำๆออกนะคะ ทับหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ กล้วยตากนะคะ หลังจากที่เราทับแล้วเนี่ยนะคะ เราก็นำไปตากอีกหนึ่งแดดนะคะ แล้วกล้วยก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ จากนั้นก็รับประทานได้ค่ะ นะคะ กล้วยตาก ตากแบบง่ายๆ ทำเองกินเองนะคะ สะอาดนะคะ เวลาเราไปตากเราก็จะกางมุ้งให้นะคะ โดยการนำผ้าขาวบางมาปิดนะคะ ป้องกันแมลงและฝุ่นละอองนะคะ กล้วยตากวันนี้การทับกล้วยตากเนี่ย เราก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้วยตากค่ะ